โอเคฮะ มาต่อมาต่อกับ League of Pantheons เนาะกับวันที่ ห้า นะครับ ก็อาจจะมี สาม part เนาะวันที่วันแรกเลย แล้วก็วันที่ ห้า แล้วก็วันที่ เจ็ด ก็ดูการเปลี่ยนแปลงของสายฟรีที่สามารถเล่นได้ มาทดสอบประมาณ สาม อี พี โอเค วันนี้มีอะไรบ้าง มีอะไรให้เชยชม เลเวล สี่สิบเอ็ด ก็ใช้ comp เนาะเป็น comp อ่าธาตุแต่ละธาตุเนาะแสง ลม ลมหรือ support แล้วก็ธาตุน้ำธาตุมืด แล้วก็ธาตุไฟ ก็กลายเป็น comp ของดาวลุงแล้วกันเนาะก็ buff เอช พี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Attack สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถ boost อ่า Light Power กับ Dark Power ให้กับฮีโร่นะขอรับ
やあ。
ก็เมื่อวาน เมื่อวานต้อง ต้องขออภัยเลย ไม่ ไม่ทราบ
自由の歌。
ไม่ทราบแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้อัดก็คือเมื่อวาน เมื่อวานมี
天使の守護。
guild war เนาะก็ชนะไป สิบสาม หรือ สิบห้า สิบห้าต่อสาม อ่าเคลียร์ดันเวลร้อยห้าสิบก็จะได้สุ่มตัวทองห้าดาวหนึ่งตัว ร้อยเจ็ดสิบห้านี่ร้อยสามสิบร้อยแปดสิบโอ้ยด้านล่างนี่ก็จะเป็นของทองแล้วฮะ ว้าว นี่ฮะ เมื่อวานมีกิวฮะ มี guild war โอ้โห ต้องขออภัยอย่างแรง guild war มันดีฮะ มันดี ก็เลือกตีบ้าน มันมีบ้านตั้งแต่สูงสุด อ่า หลักแสน ก็คือกิวชนกิวอะครับ กิวชนกิว จะมีหลักแสนอยู่ด้านบน สามดาว มีอยู่สองฝั่ง ซ้ายขวา หลักแสน เก้า เก้าหมื่น แปดหมื่น เจ็ดหมื่น หกหมื่น แล้วก็ลูกกิวจะเลือกตีว่า อ่า กำลังรบเราอะเท่าไหร่ แล้วก็เลือกตีเท่านั้น ผมก็เลือกตีระดับบนๆให้ แล้วก็ อ่ะ กิวดัน ผมก็ตีไปแล้วตอนเช้าเนอะไม่ได้อัด ก็ตอนนี้ damage ผมก็อยู่ที่ที่หนึ่งเนาะ หกแสนกว่า ก็ไม่ได้ตีเลย ก็ปล่อยให้พี่ๆน้องๆตีเอา เพราะหัวกิวยังไม่มาตีเลยฮะ หัวกิวน่าจะยังไม่ตื่น หัวกิวก็ อ่า ชื่ออะไรจำไม่ได้ละ หัวกิว อันนี้ไม่รู้ตีได้ยังฮะ อยากตีอ่ะ อยากลองตีครับ พันห้าหรอ
やあ。
暗黒衛星。
自由の矢。
海洋の号令。
ต้องลองดูฮะว่า มันได้อะไรฮะ
やあ。
暗黒衛星。
自由の矢。
海洋の号令。
英霊の斬撃。
Damage โดยรวมถ้ามันโชว์ก็น่าจะ
やあ。
เป็นแสนนะ ตัว ตัวแสงเนาะ ตัวธาตุแสงไม่ได้เป็นตัวฮิลโดยตรง แต่เอามายืนก่อนนะ ตัวนู้น อ่า ละลายไปแล้ว
へい。
暗黒衛星。
自由の矢。
海洋の号令。
英霊の斬撃。
อุ้ย เทิร์นที่ ห้ามั้งฮะ อืม น่าจะเทิร์นที่ห้าฮะ มีผมตีอยู่คนเดียว damage เกือบแสนนะ อ๋อ ไหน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 ขอดู สามร้อย อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจละ เป็น ใช้อัพ กิลเนาะ กิลของ skill หรือว่าไป shop นี่ ตัวละครที่ น่าจับเนาะน่าจับมาเล่น สำหรับผม สำหรับใครปั้นก็ปั้นได้นะครับโพโพไซดอนเนี่ย มันเป็น skill หมู่แรงฮะแรงใครจะปั้นก็ได้ แต่ที่ผมแนะนำถ้าจะเอา นี่ฮะของแดง เก็บ เหรียญทองครับผมเรียกว่าเหรียญทองแล้วกัน มาจับจ่ายใช้สอยดึงไปเลยฮะ ตัว อุปกรณ์แดงสามดาว คุ้ม แต่เราอาจจะเก็บระยะยาวนิดนึงอาจจะเป็นแบบ สิบวัน สิบวันสิบสามวันสิบห้าวันประมาณนี้ อยู่ราวสิบวันน่าจะได้ หนึ่งชิ้นตอนหนึ่งชิ้น อันนี้รูบี้เนาะผมเรียกว่ารูบี้เขียวแล้วกันรูบี้ม่วง กล่อง lucky อ่า point expiration ก็ถ้าใครจะซื้อ นี่ฮะมาจับจ่าย ใช้สอยเลือกเอาเลยฮะ ตัวละครหรือว่า ใครไม่อยากได้หรือว่าใครไม่จำเป็นก็ไปเลือกสุ่มเอา หนึ่งฮะตัวธาตุน้ำเนาะไม่จำเป็นเพราะล็อกอินเจ็ดวันจะได้มาฟรีหนึ่งตัว อ่า นอกนั้นสฟงสฟิงก็แล้วแต่แล้วแต่จะเลือก comp ลงเลยฮะ Dark ลง Dark Lord ทอ วอคิลี่ ลูซิเฟอร์อ๋อลูซิเฟอร์น่าจะเป็นแบบ skill สามดาวเนาะมีตัว skill สามดาวก็น่าจะมีลูซิเฟอร์นี่ลูซิเฟอร์ แล้วก็ตัว เก อาร์ อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมไม่ไม่ไม่แนะนำนะลูซิเฟอร์กับ เก อาร์ เป็น skill สามดาว ไม่ไม่ไม่น่าเล่น comp ไม่ไม่น่าเล่นไม่น่าเล่น ฮีโร่นี่ผมซื้อไปแล้วฮะ ละลายแทงไปแล้ว ก็จะประมาณนี้ฮะ อ่ะสำหรับ กิลเนาะ อ่ะตัวพวกสมบัติตอนนี้ผมปลดล็อกที่ Nightmare เนาะ Nightmare หนึ่งก็เป็น อ่ากำลังลบหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปปลดล็อกที่แสนเจ็ด แสนเจ็ดก็น่าจะอยู่ได้ประมาณจบสักวันที่เจ็ดละกันต้องบอกว่าวันที่เจ็ดวันที่แปดน่าจะถึง อันนี้แสนสี่ปลดล็อก ฮีโร่การ์ดแสนห้า เป็นตัวรวมธาตุแล้วกันแสนห้า ตัว rune ปลดล็อกเร็วเจ็ดสิบ Punch Edition นี่นี่นี่อันนี้ผมไต่ไปแล้วเหลืออีกประมาณแปดชั่วโมงมันจะรี ไต่ไปตั้งแต่เมื่อวันที่ลงคลิปเลยหลักๆก็จะประมาณ อ่ะวันนี้มีสิบแปดตัวเนาะสิบแปดใบ ก็เดี๋ยวจะรีหนึ่งครั้งขออ่าอุปกรณ์แดงมาแล้วกัน ไม่มาไม่มาไม่เป็นไรฮะ สุ่มไปเลย อ้าวต้องเลเวล วี พี สองว้า อ่าต้อง วี พี สองไม่เป็นไรฮะ โอเคได้ rune มาน่าจะเป็น Attack เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ได้ตังค์มาหนึ่งแสนนี่ขึ้นชื่อด้วยฮะ Teeser ฮะได้ s h e l เนาะ ที่ต้องการก็คืออ่า หัวสามดาวกับเกาะหนึ่งดาวเนาะ แล้วก็ ลูกแก้วลุง ห้าลูก แหมจะขึ้นไปหน่อยก็ไม่ได้นะฮะ แหม มันหยุดจริงๆ ตึง ตึงแหมมันหยุดตรงนี้ บ่อยจริงๆ ไม่ตังก็ อ่า อี เอ็กซ์ พี เนาะ อี เอ็กซ์ พี เขียว ออกเข้าใหม่ฮะ อีกสามครั้งฮะ แหมมันล็อกดีจริงเลย เออได้หัวมาก็ คุ้มอะคุ้มคุ้มแล้วคุ้มแล้ว โอเค อ้าว ได้รวมด้วยฮะ อ๋อเลเวล ผ่านใช่ไหม ผ่านด่านอ่า stage ร้อยสี่สิบ เมดูซ่า วันที่ห้าเหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมกับวันที่ สองหรือวันที่หนึ่งเหมือนเดิมเลย เนี่ยส่วนมากผมก็จะมาย่อยตรงนี้ฮะ ย่อยเอา หินไฟ ไปสุ่มเนาะ ย่อยย่อยทิ้งย่อยทิ้งย่อยตัวหนึ่งก็ได้ประมาณสักสองร้อย สองร้อยลูกไฟ สองร้อยห้าสิบลูกไฟ สามตัวก็ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบแต่ผมว่าเก็บไว้ทีเดียวฮะค่อยเพราะยังมีตัวอยากได้อยู่ประมาณตัวหนึ่งพอดี อยากจะลองเล่นดูนะเอาเอาจริงๆอยากอยากลองเล่นดู ที่เขาใช้กันก็คือแพนด้า แต่มันเป็นธาตุลมถ้าจะเอามาลงก็ต้องแทนตัวตัวกวางอยากจะดูอะไรอีกฮะ อันนี้ก็มีแค่เดินไต่ เนาะ stage อ่ะอ่ะเรามาดูไต่ stage กันนิดนึง
やあ。
血の抱擁。
へい。
暗黒衛星、暗黒衛星。
自由の矢。
海洋の号令。
英霊の斬撃。
ร้อย สามสิบสองฮะ ผมใส่ rune speed ให้กับตัว
やあ。
แดคิวล่านะใส่ rune speed ไป
光の 審判。
มันเลย ulti ออกมา ออกมาก่อน
血の抱擁。
ก็นั่นแหละที่ผมแนะนำคือไม่จำเป็นต้องใส่ Attack
暗黒衛星、
ใส่บางตัว
暗黒衛星。
自由の矢。
Boost speed
海洋の号令。
มีใช้ไปกว่าครึ่งอะ
英霊の斬撃。
อ่ะเสียเวลามามากแล้วก็ คร่าวๆแล้วกันกับวันที่ห้า นี่ก็น่าจะอัดมานานละ ประมาณ อาจจะเกือบยี่สิบนาทีแล้วเนาะ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมาย เหมือนกับวันที่สองที่สาม ก็เก็บรายวันให้ครบ เนาะก็พยายามเก็บรายวันให้ครบ สายฟรีย้ำเหมือนเดิมว่าสายฟรีเล่นได้ แล้วสามารถไต่หอคอยหรือไต่แหลง ไปหาคนในเก่ง ได้นะไม่ใช่ว่าไม่ได้ได้ โอเคฮะก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ใครชอบก็กดไลค์ใครใช่ก็กดแชร์นะฮะ ไปแล้วครับบ๊ายบายฮะ see you tomorrow และ have a good day.